ไปตรวจสอบฮะเฮียเก้าแล้วก็มีข่าวบอกเอ๊ะเป็นน้องคนละแม่รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
อ่ะก็บอกเอามันขนาดนั้นเลยเหรอพัวพันกันขนาดนั้นล่าสุดมีการออกมาชี้แจงแล้วเขาบอกไม่ใช่แหมแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาอะไรกัน
ค่ะ
และถ้าเกิดบางทีเห็นถ่ายรูปกันอันนี้แต่นักการเมืองหลายท่านเป็น ก็ไปงานคนมาขอถ่ายรูปเป็นร้อย
คือคงไม่ได้ถามว่าคุณเป็นใคร
เออ
อะไรเงี้ยเนาะ
จะถามแล้วคุณประกอบอาชีพอะไรครับทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
เออ คุณจะถ่ายไปไหน อะไรเงี้ยอา
เออมันไม่มีใครไปนั่งถามฮะอ่ะเรื่องนี้มีการชี้แจงครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่
ค่ะ
ดี เอส ไอ ออกหมายจับขบวนการนำเข้าเนื้อหมูมาในราชอาณาจักรโดยมิชอบก็คือพูดง่ายหมูเถื่อนน่ะนะฮะรวมถึงหลี่เซิ่งเจียวหรือเฮียเก้านายกสมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชียครับตอนแรกบอกเป็นน้องชายต่างมารดาของคุณเฉลิมชัยก็บอกว่าข่าวที่บอกหลี่เซิ่งเจียวเป็นน้องต่างมารดากับคุณเฉลิมชัยเนี่ยคุณเฉลิมชัยเป็นเรื่องเท็จ คือคุณพ่อเนี่ยอยู่ในประเทศไทยมาแปดสิบกว่าปีแล้ว หลังจากบิดาเนี่ยมาอยู่เมืองไทยแล้วไม่เคยกลับไปจีนเลยและจะไปมีลูกที่จีนได้ยังไง
ค่ะ
เออบอกแบบนี้กรณีเนี่ยเป็นอของครอบครัวนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมีญาติอยู่ในจีนญาติชาวจีนก็มาทำธุรกิจไทยได้อันนี้ไม่แปลก แต่ถ้าเกิดใครมาทำผิดก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็บอกว่า คุณเฉลิมชัยเนี่ยมารู้จักบ้านนายลีไม่เคยไปบ้านไม่เคยไปที่ทำงาน ส่วนกรณีที่เจอกันในงานอันนี้เพราะว่าคุณเฉลิมชัยได้รับเชิญไปร่วมงานในโรงแรมแห่งหนึ่งก็มีนักธุรกิจมีข้าราชการมาร่วมงานกันเยอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครทำอะไรเอออันนี้นักการเมืองหลายคนมาบ่นตลอดเนี่ยนะฮะแล้วกรณีที่
อ้อ ค่ะ
ลูกของนายหลี่ก็คือคุณกรินปิยพรไพบูลย์เป็นนามสกุลเดียวกันกับคุณวิรัตเป็นพี่ชายคุณเฉลิมชัยแล้วก็นามสกุลเดียวกันกับคุณจักรพันธ์สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ที่เป็นหลานของคุณเฉลิมชัยด้วย คุณเฉลิมชัยบอกว่ารู้แค่ว่าเป็นการมาขอใช้นามสกุลแต่รายละเอียดเนี่ยไม่ทราบอ่านะฮะแล้วก็บอกว่าชีวิตเนี้ยคุณเฉลิมชัยไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับคนพวกนี้เลยไม่เคยรับเงินสกปรกทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังในชีวิตเนี่ยเกลียดมากเลยการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นใครทำผิดคนนั้นต้องรับโทษแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ไปพิสูจน์กันว่ากันในชั้นศาลนะครับไม่มีสิทธิ์รับการยกเว้นแล้วคุณเฉลิมชัยเนี่ยไม่เคยปกป้องคนทำผิดอยู่แล้วบอกตลอดนะคนใกล้ชิดข้าราชการใครทำอะไรผิดไม่ไปยุ่งไม่ไปปกป้องนะเออนี่ท่านยืนืยันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วบอกใครผิดก็ว่าไปตามผิดเป็นญาติเป็นคนสนิทก็ต้องรับโทษไม่มีการยกโทษไม่มีการปกป้องเอาความจริงมาคุยกันดีกว่าอย่าเอาการเมืองมาโยง
ค่ะ อ ม ค่ะ
ไม่มีประโยชน์หรอกคือและที่เรารู้จักใครเออเนี้ยเป็นนะเรารู้จักใครเนี่ยนะไม่มีทางรู้หมดหรอกว่าคนเรารู้จักเขาทำอะไรมาบ้างอ่ะง่ายๆญาติพี่น้องบางคนยังไม่รู้เลยว่าพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันทำธุรกิจอะไรบ้างเพราะฉะนั้นใครทำอะไรก็ต้องรับผลไปฮะคือถ้าเขาไม่ทำผิดก็สู้คดีไปแต่ทำผิดก็ต้องรับโทษไป
ค่ะ
ท่านเฉลิมชัยบอกว่าผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริงฝากถึงทุกคนได้เลยว่าเชื่อเถอะกฎแห่งกรรมมีจริงฮะ
พูดถึงกฎแห่งกรรมมีจริงคุณผู้ชมคะไปถามรัฐมนตรีว่าการคนปัจจุบันกันหน่อยนะคะ